สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนนะครับ วันนี้ครูสุรแสงรุ่งสกุลนะครับ จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับจำนวนคู่และจำนวนคี่ จำนวนคู่และจำนวนคี่นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถ บอกได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนคู่และจำนวนใดเป็นจำนวนคี่ นักเรียนสามารถให้เหตุผล นักเรียนสามารถสื่อสาร และสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ นักเรียนมาดูถุงเท้ากันนะครับ มีถุงเท้ากี่ข้าง นักเรียนเห็นถุงเท้ากันไหมครับ อ่ามีถุงเท้าทั้งหมดสองข้าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามีถุงเท้าหนึ่งคู่ รูปที่สองนะครับ มีรองเท้ากี่ข้าง อ่ารองเท้าที่เราใส่กันในชีวิตประจำวันนะครับ เราจะใส่กันทั้งหมดสองข้าง หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีรองเท้าหนึ่งคู่นะครับ มีถึงถุงมือกี่ข้าง นักเรียนดูถุงถุงมือของคุณครูนะครับ มีทั้งหมดสองข้าง หรือเราจะเรียกในชีวิตประจำวันก็คือหนึ่งคู่ มีตะเกียบกี่อัน อ่า มีตะเกียบทั้งหมดสองอัน หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีตะเกียบหนึ่งคู่ หนึ่งคู่ก็คือมีจำนวนของตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไป สองชิ้นเป็นหนึ่งคู่ ดังนั้นกิจกรรมวันนี้รู้จักจำนวน คุณครูมีไม้ไอศครีมแต่ละจำนวนเมื่อจับคู่กันแล้วจะได้พอดีหรือไม่ได้พอดี มีทั้งจำนวนคู่จะได้จำนวนพอดีและจำนวนคี่จะไม่ได้จำนวนพอดี การจำแนกจำนวนคู่ และจำนวนคี่มีดังนี้ ไม้ไอศครีมสองอันจับคู่ได้พอดี สองเป็นเลขคู่ ไม้ไอศครีมสามอัน จับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นสามเป็นเลขคี่ ไม้ไอศครีมสี่อันจับคู่ได้พอดี สี่เป็นเลขคู่ ไม้ไอศกรีมห้าอันจับคู่ไม่ได้พอดี ห้าเป็นเลขคี่
เพลง
ไม้ไอศกรีมหกอันจับคู่ได้พอดี หกเป็นเลขคู่ ไม้ไอศกรีมเจ็ดอันจับคู่ได้ไม่พอดี เจ็ดเป็นจำนวนคี่ ไม้ไอศกรีมแปดอันจับคู่ได้พอดี แปดเป็นจำนวนคู่ ไม้ไอศกรีมเก้าอันจับคู่ได้ไม่พอดี เก้าเป็นจำนวนคี่
อันนี้เราเปิดเพลงที่เหรอ
ไม้ไอศกรีมสิบอันจับคู่ได้พอดี สิบเป็นจำนวนคู่ ไม้ไอศกรีมหนึ่งอันจับคู่ได้หรือไม่
เขาเปิดเพลง ก็ทำ
นักเรียนคิดว่าจับได้ไหมครับ หนึ่งอันไม่สามารถจับคู่ได้ เพราะว่าเลขหนึ่งเป็นจำนวนคี่ ไม้ไอศกรีมหนึ่งอันจับคู่ไม่ได้ หรือจับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นหนึ่งเป็นจำนวนคี่นะครับ จำนวนไม้ไอศกรีมใดบ้างที่เมื่อจับคู่แล้วจับคู่ได้พอดี สอง สี่ หก แปด สิบ ดังนั้นเลขสอง สี่ หก แปด และเลขสิบเป็นจำนวนคู่ จำนวนไม้ไอศกรีมใดบ้างที่เมื่อจับคู่แล้วจับคู่ได้ไม่พอดี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ดังนั้นเลขหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นจำนวนคี่ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนดูจำนวนคู่และจำนวนคี่
เปิดเพลงภาษาไทย
โดยมีกิจกรรมดังนี้ ตัวอย่างใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม จับคู่ไม้ไอศกรีม พร้อมเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่เป็นคำตอบ จำนวนที่หนึ่งคือ สิบเอ็ด นะครับ จับคู่ได้ไม่พอดี เนื่องจาก สิบเอ็ด เป็นเลขคี่ จำนวนที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้ครูให้นักเรียนลองทบทวนและทำใบงานกิจกรรมเองนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่ เสร็จเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมไปทำใบงานกิจกรรมและนำมาส่งคุณครูกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ